ชุดเมื่อกี้มันไม่พอดีใช่ไหม
ทำนานแล้วอ่ะ
ชุดเมื่อกี้มันไม่โอเคเนาะ ตอนนี้สบายแล้วสิ
เพลงพ่อเขามาแล้ว
ในนี่เพลงใคร
พี่พีชอบแกล้งหลานเรา
ไม่ได้หยิกเลยนะทุกคน
พี่พีใจร้ายทุกคน
อุ้ย
เขาดูไม่สนใจเพลงพ่อเขาด้วยซ้ำ
อ๋อดีกันแล้วเมื่อกี้แสดงว่าไม่สบายตัว
ใช่ ใช่ไหม นี่ดีแล้วเนาะ
ทุกคนโรออนเป็นอะไรที่ดีมากนะ
กดเลยค่ะ
คุณเมย์ก็คือ
กดทำ
จดช้ำ
จริง
ราคานี้ไม่เคยมี
เฮ้ยยายอม
ไม่เคยมี
เลย ซื้อมา4-5 ปีไม่เคยมี
ในสีส้มที่ว่ามีโค้ดเยอะมากแล้วก็ยังไม่เคยได้
ราคายังไม่ได้เท่านี้เลย
กดโรออนโรออนสีอะไรหอม
อ่า
ถ่านใกล้หมดแล้วเนี่ย นี่ถ่านใกล้หมดแล้ว
เป็นนี่มาช่องนี้ได้ยังไง
ไม่
ไอ้บอกนะ
ขอไปดมจริงจังได้ป่าวว่าโรออนอะไรหอมมาอยากกดอ่ะ
ดีกันแล้ว
เพราะโรออนอ่ะรีวิวเยอะมากสีม่วงเหรอ
ม่วง ดีจริงไอคิวต้องชอบสีม่วงคิดว่านะ
แต่ original สีฟ้า
สีฟ้าก็ดี
ฟ้า
ก็กดสองแถมหนึ่ง
นอนเหรอ
มันมีสองแถมหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เรื่องสีจะรักไม่ทัน
นี่อย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมายเหตุไปวิ่งแท็กมามันจะแค้นใจ
เดี๋ยวโอนนี้เอามาให้เอาคุณไปก็ได้ ไม่ต้องกด
เดี๋ยวมันจะแค้นใจไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
เดี๋ยวไปดมหลังบ้านก่อน
ทะเลาะกันอีกแล้ว
เลนี่
เอากรีดให้คนขึ้นสัก3,000สิลูกอ่ะ
2,300
อยากได้ตุ๊กตาเหรอ
นี่ว่า
ตุ๊กตาพี่บุ๋มขอบคุณนะคะ
มาเลยอ่ะ
อยากได้ตุ๊กตาเหรอ
ปึ้ง
สีขาวหอมแพงมากเลยอ่ะ
ใช่
โรออนดีมากเลยอ่ะ
จริงๆก็บอกแล้วว่าสีขาวหอมมาก
ไม่เคยโรออนผู้ดีผู้ดี
เอาขายเลยค่ะ
สีขาวหอมแบบหอมเลยพูดจริงๆ
สีฟ้าเป็นแบบออกกำลังกายปะ
ไม่เอาเขาไม่ชอบ
อุ้ยแต่สีขาวเขาอุ้ยแต่สีขาวหอมมากเลยอ่ะ
พี่พีชอย่ายิงมือหลานสิคะ
ละมุนมากเลยอ่ะ
อะไรยังไม่ได้
เฮ้ยกดเถอะดีมากเลยอ่ะใครไม่เคยใช้อ่ะใครอยากเป็นเศรษฐีอ่ะ target group ของเขาคือเศรษฐีนะโว้ย
นี่อันนี้ได้อันนี้ได้
กดเถอะ
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
หอมมากเลยอ่ะบ้ารสอ่ะ
อันนี้ไหม
หอมจริง
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากว่ากลิ่นหอม
อันนี้ไม่ได้
อันนี้
พีทเอาออกเอามือออก
ปกติซื้อขวดเดียวต้อง 390 แน่นี่ได้ต้องสองขวด300 กว่าบาท
เอาออกจากมือน้อง ใช่
อุ้ยสีม่วงละมุนละมุนนะ
อีก
ใช่
กลิ่นดีกลิ่นที่ดี
แต่ เอาจริงป้าหนูให้สีขาวที่หนึ่ง
เห็นไหม
ไอ้กลมๆน้องไปไหนแล้วไม่รู้
พี่บุ๋มให้สีอะไร โรออนสีขาวหอมสุด
อยากเหรอ
อ๋อ
หายไปไหนเราไม่รู้อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ นี่อันนี้ได้
โรออนสีขาวหอมมาก
คุ้มแบบไม่เคยเจอมาก่อนนะ
เอาไหม
โคตรจะน่ารักเลย
สบู่เหลวสีม่วงหอมไหมพี่ปุ๋มเขาถาม
เซ็ตเนี่ยแมว สบู่เหลวสีม่วงถ้าเกิดถามสบู่เหลวนะที่ชอบสีม่วงสุดตอนนี้สีชมพูเขาหมดไปแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่สีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีแดงแบบนี้เลยแล้วสีแดงเนี้ยมีแค่จำกัดมีแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะหมดแล้วก็คือหมดนะคะเขาไม่ได้ทำมาเพิ่มเติมนะ
ใช่ เป็น limited
อันที่มีเฉพาะช่วงนี้คือนี่สองอย่างนี้ สบู่ก้อนและสบู่เหลวนะคะตัวสบู่ก้อนเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องสิวหลังเอาไปใช้ได้ด้วยนะตัวนี้นะ
เพเร่
คัน เนี่ยว่าแล้วก็คันหัวอีกละ
ฟัง
โร
แย่
นะ
ออนเด็ก 13ขวบ
มาก
ตอนนี้
ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ 13
โรลออนใช้ได้เลยครับตั้งแต่9ขวบขึ้นไปนะแต่ถ้าของเด็กเลยอ่ะตั้งแต่1
ใช่
5ขวบ
5 ขวบ
5ขวบ
เข้ามาดู3รอบเฉลี่ยเป็น3ชุดเดี๋ยว
สีม่วงก็น่าจะมีคนชอบเยอะ
แต่หนูชอบสีขาวมากเลยสีขาวอีก
ชอบเยอะ
ใช่แต่
ใช่ไหม
ใน TikTok สีม่วงขายดีสุด
สีม่วง
ใช่ไหมเพราะว่าพอมันมี
ว่า
ติดกลิ่นแบบมันจะติดแป้งนิดๆแล้วก็มีความแบบละมุนละมุนหน่อยอ่ะหนูว่าสีม่วงคนน่าจะชอบเยอะ
แต่ผมร่วงขายดีเป็นอดนเลยเนาะเป็นที่หนึ่งของ
จริง
TikTok เลยอะไอ้ของบ้านสีส้มเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แชมพูลดผมร่วงก็ผมอันนี้จริง
หอมมากเลยอันสีเนี้ย สีขาวเนี่ย
เฮ้ยอมไม่ได้
ดีกันแล้วดี มีแล้ว
อ้าวนี่คือถูท่าที่ถูกต้องหรือเปล่า
อาจจะยังพี่พี
กันแล้วนึงแป๊บนึง
จริง
เดี๋ยวยืนแล้วโอเคอย่าพึ่ง
โอ้โหโรออนขายเป็นหมื่น
ไม่ถูกใจอะไรอะ
มาดู
ฮะเดี๋ยวคุยกันดีๆสิ
มาอุดหนุนแชมพูกับโรออนเลนี่แล้วนะ
เอาอะไร เดี๋ยวลูก
ใช้ประจำเลยซื้อตลอดตัวผมไปแล้วรักแร้ไม่ดำนะคะแนะนำเลยกลิ่นนี้หอมใช้ได้นานด้วย
มันเดี๋ยวนะ เนาะ เอาควรจะอย่างนี้ควรจะอย่างนี้อ่ะดันตูดดันอย่างนี้สบายอ่ะ
ได้รับสินค้าเดี๋ยวมาอ่านรีวิวนะคะสำหรับรักแร้
ทุกคนครับยังไงอ่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงๆค่ะทั้งสบู่และโรลออนแนะนำค่ะ
อันนี้ผิดตรงไหน อันนี้
ใช้ได้ดีใช้ได้นานใต้วงแขนแห้งดีกลิ่นหอมมากๆเป็นกลิ่นหอมแบบไม่โวยวาย หอมอ่อนอันนี้สีขาวนะ ก่อนหน้านี้ใช้สีม่วงใช้ดีมาก
ยิ้ม ขนาดนี้
เป็นคนที่มีเหงื่อที่ใต้วงแขนเยอะมากๆทำให้มั่นใจควรจะมีติดตัวมีหลายครั้งที่รู้สึกมีกลิ่นตัวเพราะงานหนัก
อ่ะ ยื น อุ้ยโทษทับถุงเท้า
ใช้มาหลายตัวก็ยังเอาไม่อยู่ตัวนี้
ไม่ได้ทับถุงเท้า
เหงื่อโลก
ทับถุงเท้า
พี่พีทำลายน้อง พี่พีทำลายน้องคิว จิกถุงเท้าน้องไว้
หน้าหลอกปะ
เสียงที่ญาติญาติคุ้น
ขอแค่ปะ
เคย
ไม่แก่
อะไร
ออน
ยังปกติ
อ่ะกบ
ให้กบ
ไอพี่พีทลงถุงเท้าน้องอ่ะ
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวใส่กัน
อ๋อแพ้เป็นแบบสเปรย์ แต่ว่าเป็นคนเหงื่อเยอะลองไหมเขาบอกว่าคนเหงื่อเยอะก็ลดเหงื่อเลย
ใช
เขาเป็นไร
่
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งขยับขาสิ
จริงๆแก้มบุ๋มเป็นคนเลี้ยงเด็ก
จริง
ใช่เพราะเขาเลี้ยงหลานมาหลายคนแล้ว
ท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
มีมายาเขาพูดอย่างนั้น
จริงเห็นไหม
ถ้าเขาอุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
เข้าท่าเลยนะเนี่ย
ก็เลยบอกว่าเขาเลี้ยงหลานมาคนแล้วเขาก็เลี้ยงสัตว์มาเขาเลี้ยงสัตว์ เขาคลอดสัตว์ออกมา
เออ
คลอดสัตว์เลยเหรอทำคลอดพอไหม
เขาทำคลอดอะไรอย่างเงี้ย
คลอดสัตว์อาจจะดูเป็นสัตว์เองเนาะ
เขาท่าอะไรเขาท่ามีเลยมีเลย
เขาเลี้ยงหลานมา
สัตว์เขาละกี่คนแล้วอะ
อืม
3 คนแล้วอ่ะ
โอ้ นี่ไงว่าแล้วเขาอุ้มไงเออเขาท่า
น้องก็ดีว่าน้องลูกเยอะนิดนึง คิวไม่ได้ของน้อง
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้เลย
ใช่เขาเลี้ยงลูกมาเยอะไอ้เลี้ยงหลานมาเยอะ
น้องชอบคนสวยอ้าวแล้วแม่ไม่สวยยังไง
เฮ้ยผมน่ารักอ่ะชิวมาดูพี่ผมอย่างเงี้ย
เนาะ
อ่ะถือ product เลยลูกป่ะ
ถือ product เร็ว
ของแม่เซรั่มเบลเล่นะ
ใช่
โลออนนะโลออนเด็ก
ของตัวเองขายหมดแล้วไง
ของตัวเองขายหมดแล้ว
ผ้าห่มเสื้อ
ลอยตรงลอยตัว
เออ
ลอยตัวแล้วไง
ไม่เหลือเลย
บริษัทเธอขายหมดแล้วบริษัทได้เธอไม่ช่วยแม่ขายแล้วเหรอ
เออ รวยอยู่คนเดียวเลยให้แม่รวยบ้างอ่ะ
เลนี่รวยแน่อ่ะ
น้องชอบท่านี้
เหยียบท้อง
หรอ
เหมือนตอนเด็กๆเด็กจับเลยไง
อ๋อ
ใช่ไหมเขาจะชินแบบอย่างเงี้ยที่ทำอย่างเงี้ยเด็กบางคนก็จะชอบ
ยกเขาไง ตอนที่มีเธอไงแต่เลอ
ใช่
อ๋อเออใช่
จำนั้นชีซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริงแม่ทำไม่ได้เลย
ดาราสา
ชีไม่ต้องห่วงแล้วว่าเหลือแค่ให้หนุ่มท้องอ่ะพี่
ว
เออ
จริง
หนุ่มท้องเป็นแม่คน
จริง
จริง
สุดๆ
จริง
หอ
แผนได้เลยอ่ะ
ความเป็นแม่สูงมาก
ไม่แต่แป๊บนึงก็ปวดไหล่แล้วนะคะ
คล้าย
แต่เอาจริงว่า
อุ้มได้ไงทั้ง
8
อยากให้มี
วันนะ
โลอ่ะพี่บุ๋มเอ้ย
แฝดอยากให้มีแฝดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
กลัวชีมีคนเดียวแล้วชีไม่ไหวชีแบบไม่เอาอีกแล้วอะไร
8 โล ไม่เอาแล้วแต่ถ้าเกิดมีแฝดอ่ะ
ก็พี่บุ๋มมีคนหนึ่งคิวมีคนหนึ่ง
หา
ได้หนูจะท้องเอง
<laughs>
ถ้าเป็นแฝดอ่ะเวลามันร้องประสานเสียงกันอ่ะ ปวดหัวอยู่นะ
ก็จริง
ต้องคิดถึงตอนนี้ด้วย
ใช่แต่เพื่อนหนูก็เป็นอยากมีคนพออยากมีมากหลายคนพอมีคนเดียวไม่เอาแล้วกลัวเป็นแบบนั้น
เห็นไหมเงียบเลย
สบู่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงคือสีฟ้าเท่านั้น
แม่ ดูดิ
สีฟ้าเลยคือตอบโจทย์สุดๆสดชื่นเย็นสบายมีความสบาย
ไม่น่ารักอ่ะ
คุยเก่งเหมือนกัน
มีความหอม เอ้ายายเลนนี่ก็ว่าคุณ
ก็คุณ มาโผล่ช่องนี้
ใคร เอาใหญ่เลนนี่ก็
พามาขายของส่งท้ายปี
เอามากดสิแล้วดูของในตะกร้าสิวันนี้เลนนี่ให้ราคาช็อกโลก
เขาบอกว่าก้อนมาก
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเขาคนดูเยอะเลยนะเนี่ยพอเราเขาอยู่ด้วยกันเห็นไหม
ใช่
ว่า มีรองพื้นไหมคะดีเซ่ขอตะกร้าไหมเอาสิ ได้นะไม่ติด
เราได้นะเป็นพรีเซนเตอร์
เออเอาสิ
พับแขนเสื้อให้หนูหน่อยรับไหม รับไหมคะ
โตมาก็ดังเราก็จะมีฟุตที่นี่ใช่ปะ
รับไหมคะ
เดี๋ยวเขาเป็นนักร้องเหมือนพ่อเป็นนักกีตาร์
โอ้ ย โอ้ยนี่แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่
เป็นนักดนตรี
ซบเขาอีกเอา
ก็อาจจะเริ่มละ
เลนี่ทำไมไม่ชวนยายเมิงมาด้วยคือใครคะ
เยเมอร์คือซัมเมอร์เพื่อนเข
เพื่อน
อ๋อ
า
เป็นเพื่อนไปกับเพื่อนไหมคะ
เลนี่ซบแม่บุ๋มหน่อยลูก
โอ้โห
แม่ผูกแม่ผูก
ดูคนพี่
กอบอเลี้ยงลูกพี่พีมีหน้าที่หาเงินมา
นะ
spoil จบเขาบอก
ไม่ชอบแล้วค่ะไม่ชอบแล้วค่ะ
อ่ะพี่บุ๋มเขาบอกว่าเราเอาเหยียบท้องดูมา
เหยียบแล้ว
เอาเหรอ
เยอะแต่ต้นไม้แล้ว
เอา
ไม่เอาแล้ว อ่ะไปเลย ไปไหนอ่ะ เราจะไปไหนได้อ่ะ
อีกรอบได้ปะล่ะ
หิวนมใหม่กินไป3 ขวด
แล้วถ้าน้องตีจะเป็นโมนี่หรือเลนี่ว่าเลนี่ละ
จริงๆ ฉันว่าเป็นสไตล์นี้
เพราะว่า
ไป 3 ขวดแล้วลูก
เออ โอ้นี่เขานุ่มนิ่มเขาน่ารัก
ไม่ ใช่เขาละมุนอันนี้เราน่าจะเป็นจานเทานี้แหละ
เขาละมุน
สายนี้แหละ
นี่แหละแสบๆอย่างเงี้ยแหละ
ใส่นี้
สายแบบ
กินเฉยๆไม่มีอะไร
สายนี้แหละ
ชอบอะแต่ไม่ร้องถ้าร้องไม่ร้องไห้ก็โอเคนะแค่กรีด
ใช่ไหม
แรงเยอะมากเลยอะหนูถือไหวได้ไง
เล่นๆแกล้งๆ
ชอบชีพังร้าน
ลูก
คิวลองอุ้มไหม
ระวังโดนนี่
ไม่กล้า
คิวเป็นใคร
นะ
ได้
คิวเป็นคนที่อุ้มเด็กไม่
ไม่เอาคิวใส่
ว่าไม่ได้
ได้ทั้งคนเดียว
แมส
หน่วยปุยอยู่ลืม
อ๋อ
ทำไมเด็กทุกคน
ไม่อยากเนาะน่ารักมากเลยอ่ะ
เออใช่ไหมจริง
มือเขาแข็งแรงมาก
จริง
แต่ทางร้านสิลูก
เพื่อนมือแต่มือแบบมือขาแบบ
แล้ว เขาเป็น ฉายาเขาคือเรนนี่พังร้านอยู่แล้วเวลาแม่ขายของเขาพัง
ใช่ปะเนี่ย
โอ้ยนี่เปียกขอโทษ
ตลอด แม่ไม่เคยขายราคานี้นะ
เอาบอกว่า
การไป
ทุกคนเพราะฉะนั้นกดเลย
ใช่เซราเบเล่
ทานยังไม่ได้ค่ะ
ไปดูช่องสีส้มได้เลยที่กำลังจะมีโปร12 12เที่ยงคืนนี้ก็ยังไม่ถูกเท่านี้ค่ะ
ไม่มี
เรากำลังจะเข้า Double Day แต่ตอนนี้คือถูก